คุณประทับใจ สุขทุกไฟลท์ดีต่อใจทุกช่วงเวลา บางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
FM ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ช่วงแรกจับกระแสสื่อแน่นอนครับหลากหลายประเด็นข่าว ที่เราเตรียมไว้ให้กับแฟนๆรายการของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus คงจะต้องเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้เดินทางไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็เดินทางไปที่ศูนย์การประชุมกัวลาลัมเปอร์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นะครับ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย วันนี้นายกแพทองธารเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก แบบไม่เป็นทางการ เพื่อหารือถึงสถานการณ์ในภูมิภาคระดับโลกที่อยู่ในความสนใจของประเทศสมาชิกนะครับ ท่านนายกบอกว่าการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่โลกกำลังเผชิญความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และความเปราะบางทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจที่ทวีความรุนแรง ในห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกและเผชิญความเสี่ยงและความเชื่อมั่นในระบบพหุภาคีกำลังลดลง นายกบอกว่าท่ามกลางภาวะไม่แน่นอนและแบ่งแยกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย การส่งเสริมระบบพหุภาคีเพื่อรักษาบทบาทเชิงยุทธศาสตร์และผลประโยชน์ของอาเซียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยตอนนี้อาเซียนต้องหลีกเลี่ยงการถูกดึงเข้าไปสู่การแข่งขันในพื้นที่ความขัดแย้ง อาเซียนจะต้องขยายความร่วมมือและทำหน้าที่เป็นสะพานที่สร้างความไว้วางใจ เพื่อให้แน่ใจว่าการเจรจาร่วมกันเหนือกว่าการแบ่งแยก และความร่วมมือระหว่างกันเหนือกว่าการเผชิญหน้านี่ท่านนายกท่านกล่าวไว้ในการประชุม นะครับในเวทีเรื่องของอาเซียนแบบไม่เป็นทางการ นายกยังบอกว่าเราต้องเสริมสร้างความเป็นศูนย์กลางและความเป็นเอกภาพของอาเซียนให้แข็งแกร่ง เพื่อรักษาความสำคัญของกลไกที่จะนำอาเซียน นะครับ ไปสู่การส่งเสริมความร่วมมือทั้งในระดับภูมิภาคและก็ระดับโลก นอกจากนั้นอาเซียนต้องสร้างความสมสร้างความสมดุลในการสร้างความสัมพันธ์กับมหาอำนาจเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในเชิงยุทธศาสตร์ เราต้องมีการหารือกับทุกฝ่ายอย่างทั่วถึงและสร้างสรรค์โดยไทยจะทำงานร่วมกับสมาชิกอาเซียนและพันธมิตรต่างๆเพื่อให้แน่ใจว่าอาเซียนยังคงเป็นผู้เล่นระดับโลกที่มีความรับผิดชอบและเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือสำหรับทุกฝ่ายอ่ะเนี่ยนะครับนี่คือคือในส่วนข้อเสนอ นะครับในการประชุมแต่การตอบรับและนำไปสู่การปฏิบัติจะมีมากน้อยแค่ไหนหรือแม้แต่เราเองเนี่ย ในทางปฏิบัติที่จะให้ได้รับการยอมรับจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องติดตามว่ากันต่อนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันตอนพูดแสดงความคิดเห็นได้แต่ตอนปฏิบัตินี่สินะครับมันจะต้อง มีอะไรอีกมากมายในการที่จะทำให้เกิดการปฏิบัติ นะครับรวมไปถึงต้องเฝ้าระวังตัวแปรต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนของ อีกเรื่องหนึ่ง ที่จะต้องไปติดตามกันเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ท่าที นะครับของศาลปกครอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่มีการเปิดคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด เรื่องกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการขายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวแบบ จี ทู จี วันนี้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่สำนักงานศาลปกครอง ได้ชี้แจงข้อกฎหมายในการดำเนินการกระบวนการพิจารณาคดีหมายเลขแดงที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็คุณอนุสรณ์อมรฉัตร ฟ้องนายกรัฐมนตรีกับพวกรวมเก้าคน ผู้ถูกฟ้องคดีดังนี้ คดีในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์มีมูลเหตุจากการกรณีที่มีคำสั่งกระทรวงการคลังที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ชำระเงิน ซึ่งหากไม่ชำระกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีอำนาจในการใช้มาตรการบังคับทางปกครอง โดยยึดทรัพย์หรือสินทรัพย์และขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินตามคำสั่งได้โดยไม่โดยไม่จำเป็นต้องฟ้องคดีต่อศาล นะครับในส่วนของเงินที่จะต้องใช้สินไหมทดแทนเนี่ยมันก็ตกประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน นะครับ ในตอนที่เขามีคำสั่งออกมา ทั้งนี้เนี่ยได้มีการพูดถึง กฎหมาย นะครับมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ใช้บังคับอยู่เดิม แล้วก็มาตรา หกสิบสามทับเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวที่แก้ไขใหม่ เมื่อเห็นคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายและฟ้องคดีต่อศาลปกครองโดยมีคำขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวเนี่ยนะฮะ ส่วนในคดีนี้เนี่ยเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองของหรือเจ้าหน้าที่รัฐของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ศาลปกครองมีอำนาจเพียงพิพากษาเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวทั้งหมดหรือบางส่วนทั้งนี้ศาลไม่มีอำนาจ พิพากษาให้คู่กรณี นะกับผู้นะกับฝ่ายผู้ร้องคดีรับ ผิดชอบชดเชยค่าสินไหมทดแทน คือศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาจะบอกว่า คำวินิจฉัยของเขาเนี่ย เป็นคำสั่งเพิกถอน นะครับของศาลปกครองกลาง ที่ก่อนหน้านี้ นะครับที่มีคำวินิจฉัยออกมา ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ต้องชดเชย นะครับค่าเสียหาย จากกรณีที่ไปขายข้าว ในโครงการรับจำนำข้าวแบบ จี ทู จี แล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ย นะครับ เขาได้มีการ เรียกร้อง ให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชดใช้ค่าเสียหายอ่ะนี่นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดสาระ นะครับที่ ในส่วนของศาลปกครองสูงสุดก็มาชี้แจงเขาบอกเขาไม่ได้สั่ง ให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องจ่ายแต่ก็เพิกถอนคำสั่ง ที่สั่งระงับ นะครับเรื่องของการจ่ายค่าชดเชย จากศาลปกครองกลางต่อคุณยิ่งลักษณ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ต้องจ่าย ตามที่กระทรวงการคลังเขาเรียกร้อง นะครับเพราะมันมีข้อกฎหมายระบุไว้ตามที่ผมได้ เรียนท่านผู้ฟังมาตั้งแต่ ต้นข่าวนี้ นะอ่ะอันนี้เนี่ยนะครับก็เข้าใจตรงกันเพราะว่าศาลเขาก็บอกว่าแหมไปบอกว่าเขาสั่งให้มีการจ่ายนู่นนี่นั่นแล้วคนก็ไป ไอ้นั่นนะครับ ต่อว่าต่อขานนะครับเขาก็กลัวว่าเอ๊ะในทางกฎหมายนี่จะเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า นะครับอ่ะอันนี้ก็ว่าด้วยศาลปกครองสูงสุดนะครับเรื่องของการที่คุณยิ่งลักษณ์นะครับต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับในการเสียหายการขายข้าวแบบ จี ทู จี ซึ่งเป็นข้าวของโครงการรับจำนำข้าวก็ประมาณหมื่นกว่าล้านนะครับที่ศาล ปกครอง สูงสุดเขาเพิกถอน คำสั่งของศาลปกครองกลางนะฮะอ่ะนี่ก็ว่าด้วยเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว นะครับแล้วก็ขายข้าวแบบ จี ทู จี คือโครงการเนี่ย นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ย ก็ว่าไปตามกระบวนการของรัฐแต่ที่ เขาให้ ชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยก็เพราะว่าไปทำการขายข้าวกันแบบ จี ทู จี รัฐต่อรัฐแต่มันไม่ใช่เป็นรัฐต่อรัฐอะนะครับมันกลายเป็นรัฐกำมารอก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยขายข้าวกลับกลายเป็นว่ามันเป็นของเอกไปขายกับเอกชนไป นะฮะ เอาละไปดูเรื่องกรณีนะครับเรื่องของการร้องให้มีการเพิกถอนสิทธิ์ นะครับสวเนี่ยล่าสุด นะครับทางด้านของ กลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสวสำรองนำโดยพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว ก็ได้เดินทางเข้าไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อก่อให้ตรวจสอบจริยธรรม ของพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวปัจจุบัน พร้อมกับกลุ่มสวรวมเก้าสิบสองคน กรณีที่ก่อนหน้านั้นมายื่นเรื่องปปช.
นะครับโดยขอให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ หรือว่ากคภและก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะรองประธานคณะกรรมการพิเศษคณะกรรมการคดีพิเศษให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับซึ่ง พลตำรวจโทคำรบก็คำรบก็บอกว่าวันนี้มายื่นเรื่องให้ปปชเพื่อพิจารณาจริยธรรมกับคณะสวเก้าสิบสองคน ซึ่งก่อนหน้านี้คณะสวเหล่านี้ได้ยื่นเรื่องปปชให้ตรวจสอบคุณภูมิธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ และพันตำรวจเอกทวีในฐานะรองประธานกรรมาธิการเพื่อพิจารณา คดีหัวเลือกสวของ ดี เอส ไอ และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้ดำเนินการควบคู่กันซึ่งตนมองว่าเป็นการก้าวก่ายข้าราชการประจำและมองว่าเป็นการทำผิดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยใช้ความ เป็นอำนาจนิติบัญญัติกระทำการเพื่อประโยชน์ของตนเองซึ่งเป็นการกระทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าและมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วงเล็บเจ็ดหรือไม่นะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า คือในส่วนของ มีการยื่น กันไปกันมานะครับก็คือ พันตำรวจพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วเนี่ยนะครับ เขาได้ยื่นให้มีการตรวจสอบ เรื่องของการร้อง กรณีให้ท่านรองนายกภูมิธรรมและก็รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยยุติบทบาทหน้าที่เขามองว่า เป็นการ นะครับใช้อำนาจแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอ่ะนี่ก็ ต้องบอกว่า มันมหัศจรรย์พันลึกมากเรื่องของการฮั้วหรือโกงการเลือกสวนี่เมื่อวานที่ใครถ้าเมื่อวานนี้ใครมีโอกาสได้ติดตาม การเสวนาอภิปรายจากไลฟ์สดจากเวทีของคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย ที่เขาจัดกันเรื่องของภาคประชาชนถกแถลงฮั้วสวจะจบลงอย่างไรเนี่ย ก็จะเห็นความ พิลั่น พิลึก ซับซ้อนซ่อนเงื่อนในการร้องกันไปร้องกันมากันพอสมควรกันเลยทีเดียว แล้วก็ช่วงที่สามของวันนี้ ผมนำคำอภิปรายของท่านสวนันทนานันทวโรภาส บางช่วงบางตอนมานำเสนอ ว่าด้วยกระบวนการการฮั้ว หรือโกงเลือกสวแล้วมันส่งผลกระทบอะไร อย่างไรแล้วก็วิธีการแก้จะต้องแก้กันอย่างไรอ่ะนี่กลุ่มสวสำรอง นะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาเขาร้องกันไปร้องกันมานี่นะฮะ สอบจริยธรรมเก้าสิบสองสวตัวตึงเหตุร้องเอาผิดภูมิธรรม ทวีทำคดีฮั้วนี่นะฮะไม่รู้จะว่ากันอย่างไรล่ะ มาดู นะครับ ไปตามกันที่เรื่องการเมืองภาพรวมหน่อย นะฮะตอนนี้เองเนี่ยก็มีคนไป ถาม นะครับก็ผู้สื่อข่าวไปถามคุณอนุทินชาญวีรกุล เกี่ยวกับเรื่องของการหัวหรือโกงเลือกสวกันเยอะมาก อย่างล่าสุดก็ไปถามเรื่องคลิปเสียงเรื่องดีเลือกสวนครพนม นะครับทางด้านคุณอนุทินก็บอกว่า ไม่รู้ว่าคลิปเสียง มีที่มาที่ไปอย่างไรและเป็นของใคร แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยจะต้องไปตรวจสอบอ่ะเนี่ยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องข่าวที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีการพูดถึงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะทวงเก้าอี้ กระทรวงมหาดไทยคืน นะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หนูนี้มั้งที่จะทวงคืนเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยนะไม่น่าจะใช่บ้างอ่าเนี่ยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ยังอยู่กับคุณอนุทินชาญวีรกุลคุณอนุทินบอกว่า เดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี้ย แต่ไม่ได้ระบุวันนะ บอกว่าจะรู้ผลสอบตึกสตงแห่งใหม่ถล่ม แล้วก็บอกว่าคณะกรรมการฟันสาเหตุ ไปในทางทิศเดียวกันแย้มเล็กน้อยนะครับ คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะรู้แล้วล่ะ นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับกรณีเรื่องของผลสอบอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ถล่มลงมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ตามที่มีกระแสข่าวว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ จะส่งสำนวนคดีหัวสามสัญญาคือสัญญาก่อสร้างสัญญาออกแบบสัญญาคุมงาน ให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ว่าในส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายหัวแต่กระทรวงมหาดไทยที่ดูแล เรื่องเหตุที่ทำให้อาคารถล่มลงมาขณะนี้การประชุมของคณะกรรมการที่ตั้งมาสอบสวนมีหลายวาระและก็งวดเข้ามาทุกที นะครับแล้วก็คิดว่า เดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี่ยมันก็จะมีความคืบหน้าและมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับในเรื่องของคดีความนะฮะ เอาไปดูในส่วนของ เรื่อง การเมือง ว่าด้วยเรื่องของการหัวสวกันหน่อย เมื่อล่าสุดเนี่ย ผมก็เพิ่งทราบจากเวทีการ อภิปรายเสวนาเมื่อวานนี้ซึ่งเขาจัดโดยครป.คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย ว่าด้วยเรื่องของหัวสวหรือโกงสวจะจบลงอย่างไร แน่นอนครับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาอีกบทบาทหนึ่งก็คือการ นะครับโหวตเห็นชอบ คนที่จะไปดำรงตำแหน่ง ในส่วนของคณะกรรมการองค์กรอิสระ แล้วก็ เป็นที่จับตาดูกันว่าสิ้นเดือนนี้มันก็จะเริ่มมีการพิจารณาคุณสมบัติ และก็เห็นชอบของคนที่จะไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นกกตหนึ่งคน นะครับแล้วก็ในส่วนของปปชอีกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก ล่าสุดเนี่ย นะครับท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสเนี่ย บอกบนเวทีเสวนาภิปรายเมื่อวานนี้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการบรรจุวาระให้พิจารณา คนที่จะไปดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการในองค์กรอิสระแล้วในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมที่เขาเปิดสภาประชุมสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย เราเข้าใจกันแบบนั้นแต่ไม่ใช่ ในขณะที่สวเขา อภิปรายในเรื่องนี้แต่ปรากฏว่ามันจะมีการประชุมสมาชิกวุฒิสภา ในการที่จะ พิจารณาผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งองค์กรกลาง มันก็เลยทำให้หลายคนที่ไม่ได้ตามเนี่ยงงมากก็เพราะว่าเอ๊ะจะรีบร้อนไปไหนเนี่ยเมื่อก็มีสวกลุ่มหนึ่งเขาแสดงเจตจำนงสาธารณะแล้ว ว่าเขาจะไปยื่นหนังสือ นะครับให้มีการชะลอการพิจารณาผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการองค์กรอิสระไว้ก่อนจนกว่าเรื่องร้องเรียนว่าด้วยการสอบหัวหรือว่าการโกงการเลือกสวมีความชัดเจนมากขึ้น อ่ะเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นประเด็น นะครับแต่ก็เหมือนโดนลักไก่ไปแล้วล่ะนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย นะครับคุณยิ่งชีพอาชานนท์ ผู้จัดการคณะ นะครับผู้จัดการ ของโครงการ อินเทอร์เน็ต นะครับ เพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ ก็บอกว่าการที่จะแก้ไขปัญหาในการเลือกสวที่จะไม่ให้มันวนกลับมาสู่วงจร อุบาท แบบปัจจุบันนี้ได้อีกมันต้องแก้ที่ตัวรัฐธรรมนูญ การที่จะแก้ร่างในการที่จะไปแก้พระราชบัญญัติ การได้มาซึ่งสวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่น่าจะมีผล เป็นที่ประจักษ์หรือว่าสามารถรื้อกระบวนการ ได้ ครบถ้วนกระบวนความ เขาบอกว่าถ้าจะแก้แก้จริงๆคือแก้ที่ตัวรัฐธรรมนูญเลย เนี่ยนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องของการสอบว่าสวเนี่ยมันจะออกมาอย่างไร นะฮะ มันก็เป็นอะไรที่น่ากังวลเหมือนกันนะ ก็เพราะว่าตอนนี้เองกระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันก็มีการ ฟ้องแย้งกันไปฟ้องแย้งกันมาเนี่ยละฮะ ไปดูเรื่องเศรษฐกิจกันหน่อย ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีเรื่องของการที่จะ ตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังการใช้งบประมาณของรัฐ ให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุด โดยเฉพาะเงินที่จะ อัดเข้ามาในระบบ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านเนี่ย นะเขาบอกว่าต้องคิดให้ดี คิดแล้วมันจะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตแบบยั่งยืนอ่ะเนี่ยฮะ ก็ว่ากันแบบนี้นะฮะ เอาละไปดูต่างประเทศกันหน่อยแล้วก็เกี่ยวพันกับประเทศไทยว่าด้วยเรื่องของภาษี ล่าสุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชะลอเก็บภาษีจากสหภาพยุโรป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้ประกาศขยายเส้นตาย ในการถกดีลการค้าไปจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือพูดง่ายไปขยับลดภาษีนำเข้า สินค้าจากยุโรปนะครับที่จะไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็หยิบนำมาเล่าหยิบนำมาสื่อสารว่าด้วยเรื่องเรื่องราวข่าวสารในวันนี้เอาละครับเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าว่ากันต่อในเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ
เสียงสะท้อนสื่อ มีเดียโฟกัส